สวัสดีครับพี่น้อง บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง ริมฝั่งโขง ตลาดคนเดิน ของจังหวัดนครพนม ถนนเลาะเลียบ ริมแม่น้ำโขงครับพี่น้อง จักซอยใดจำไว้ไปอีกไปอีก สำหรับมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนหกโมงแลงครับฝั่งโขงจังหวัดนครพนมพุ่นน่ะพี่น้อง มื้อนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวนครพนมครับ เพราะว่า มื้อนี้เป็นงาน งานบุญของเป็นงานประจำปีของจังหวัดนครพนมนะฮะ ที่พระธาตุพนมก็เลย ตอนแลงตอนเย็นๆก็เลยมาเดินชมริมแม่น้ำโขงครับพี่น้องครับ มาหา รับประทานอาหารกินข้าวแลง ริมแม่น้ำโขงครับพี่น้องบรรยากาศตอนแลงๆหกโมงแลง อากาศเย็นสบายครับ ร่มรื่นดีครับ ยังเดินไปเรื่อยๆครับพี่น้องเดินไปนั่นแหละ ตามริมแม่น้ำโขงไปเรื่อยๆ ตามข้างทางก็จะมีร้านอาหารนะครับ
ตรงนี้เป็นตลาด
มีร้านอาหาร
ไปอีกดู
ขายอาหาร ปิ้งย่างอาหารสุก ค้าขายไก่ย่าง แม่นหยัง <coughs> ตามริมแม่น้ำโขงก็จะมี นักท่องเที่ยว มาหาซื้อ อาหารไปรับประทานและมานั่งรับประทานอาหาร เอาบรรยากาศยามเย็น จังหวัดนครพนมเป็นจังหวัดที่นักท่องเที่ยวมากันหลายหลายครับพี่น้องครับ โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นนาเป็น เป็นประเพณีจัดงานประจำปีของพระธาตุพนมนะ โอ้มาพ้อช้างพี่น้องเอ้ย เฉพาะพี่น้องฝั่งลาวก็มากันหลายนะครับ ประชาชนคนนักท่องเที่ยวก็เริ่มหนาแน่นเข้ามาทุกขณะแล้วครับ แฮ่งค่ำเท่าใดก็คนก็มาหลายเท่านั้นแหละครับพี่น้อง คนหลายๆพี่น้องเอ้ย
ถ่ายลงคลิปดิคลิปเรียว
นักท่องเที่ยวมากันหลายเป็นพิเศษครับมื้อนี้
พอแล้วพอแล้ว เล่นได้มาเที่ยวมาเที่ยวตัวเองมาเที่ยว ไปโดนผิวหนัง มันเป็นเหนียวเลยสร้างเป็นมือเหนียวแต่